จับนะคะเพราะอันตรายมาก
ก็ แม่งมีไอเข้าคอโคตรเย็น
ควันมันดันออกมา
ผมรอไว้ เอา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 เฮ้ยหนีเฮ้ย
ตัวตัวไหม
แพ้เลยเก๋
คราวหน้าหนูกินฟรีนะ
ได้ได้ได้
จริงเหรอ
ตัวตัวนะตัวตัวนะ
พวกเราเชียร์เก๋หน่อยเร็วสู้ๆเว้ย
โอ้โห
ไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย
ถ่ายหรือยัง สวัสดีค่ะตอนนี้ก็อยู่กับเก๋ไก๋สไลเดอร์ Channel นะคะ เก๋ไก๋สไลเดอร์
วันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้พาเพื่อนๆมาฉลองค่ะ
ร้านซับใช่ไหมไปอยู่กับใครบ้างวันนี้
ตอนนี้อยู่กับตากล้องแล้วก็เด็กฝึกงานแล้วก็น้องไฟด้วย
เพลงมันมากอะ
จบพอดีเลย เอายัง
ปะ พาไปเดินตลาดหน่อย
ก็ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าอ๋อที่ตลาดนัดรถไฟที่เนี่ยมีอะไรกินบ้างเขาบอกว่า
ก็จะเลี้ยงฉลองไง
ของกินเยอะมากก็เลยจะพามาฉลอง
หาอะไรกิน
อยู่ข้างๆเอสพนาด โยโย
คืออะไรอ่ะ
เราเราลุกกดรับไปก่อนเลย เฮ้ย เฮ้ยเด็กฝึกงานยายายาอะไร
เร็ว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 
แอว
มาเร็วเร็ว
เฮ้ยเพื่อนด้วยปะเพื่อนด้วยได้ปะอันนี้ก็เพื่อนสาวนะคะ
โอ้ย เอออันนี้ถ่ายจริงปะเนี่ย
เพื่อนสาว ถ่ายจริง
ถ่ายจริง
ก่อน
นี่นะคะขอบคุณผู้สนับสนุนชุดเสื้อผ้าจากร้านน้องกิตนะคะร้านเวนไอพุทธนะคะ
อ๋อขายเสื้อผ้ามือสิบใช่ไหม
มือสองไม่ใช่
ตัดผ้าจากถังขยะมาแปะแปะแปะ
ใช่เนื้อผ้าเขาดีมากนะคะ
อ๋อ
อ้าวไหนบอกว่าจะมามาหาของกินแต่ว่านี่มีแต่ของใช้นะคะ
หาอะไรกินไง
โอ้ กำไร ห้าสิบบาทเองอะ
ไก่สไลเดอร์ใช่ไหม
ใช่ไหมครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูปด้วยหน่อย
พี่ขอถ่ายรูปแฟนคลับ
แฟนพี่
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ขอบคุณครับ
ผมดูพี่ทุก
ล่าสุดดูยัง
ดูถึงเงินหมื่นที่พี่ให้แม่เออแล้ว
เงินแสน
มันต้องเก่า
พี่ไปอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ตัดกับพี่แล้ว
คลิปต่อไปฮะตัดผมตากล้องอะ
ไปต่อค่ะ
ไม่รอดแน่นี่ฮะร้านนี้ขายรถใช่ไหมอยากบอกว่าคุณทรงนี่เสียเรื่องรถมากคันไหนแพงสุดครับคันไหนแพงสุด
คันไหนแพงสุด
คันนี้เท่าไหร่ ยี่สิบล้านใช่ไหม
คันนี้เท่าไหร่อ่ะซุง โอ
คันนี้เท่าไหร่ฮะ
้
อันนี้ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบ
ถูกจังเห็นในเว็บขายยี่สิบล้าน
โอ้โหนั่นมันคนละคันกันหรือเปล่าอ่ะนั่นมันคันจริงหรือเปล่า
ใช่เป็นร้อยล้านเลย
คนละอย่างกันละ
อ๋อเหรอ
คนละอย่าง
อ๋อนั้นรถจริงนะ
เออเอาสักคันไหมไป ไปเอาสักคันไหมเขาซื้อให้คันเนี้ย
เบลไปป่ะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เฮ้ยไปเล่นของเขาเอาไปวางไว้บนชั้น
เฮ้ยอันนี้น่ารักดีนะ
ไปเร็วพี่เขาไม่เล่น ไปเล่นเขาล้อหลุดแล้วมั้งนะ
ลง YouTube นี่
ล้อหลุดแล้ว
พี่ไม่สนใจ
ไม่ได้สนใจ
เอ้า
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านติดฟิล์มอะฟิล์มกระจกมันแตกไปแล้วเราก็หาฟิล์มติด
เลยตกใจไปก่อนละ
พี่ครับติดฟิล์มหน่อยฮะ
ไหนด้านกระจก
กระจกเท่าไหร่ฮะ
ก็โฟกัสร้อยห้าสิบบาทครับ
โฟกัสร้อยห้าสิบแล้วเบอร์เท่าไหร่อ่ะพี่
อ๋อ
ครับเบอร์อะไรอ่ะครับ
ก็มันโฟกัสแล้วมันก็ต้องมีภาพเบอร์อะไร
โฟกัสมันชัดนะ
มีเบอร์ด้วยเหรอเล่นกล้อง
<laughs> พอเลิกเล่นเถอะเดี๋ยวติดฟิล์มแล้วนะคะแล้วนี่ติดอะไรอ่ะฮะ
มีฟิล์มเบอร์ด้วยเหรอ
ไอ้นี่ไว้ทำอะไรอ่ะ
ติดหมีภู
ไว้ทำอะไรวะ
อุ้ยชอบเหมือนกันเลยเพื่อนสาว
เพื่อนสาวฮะ
ใช่เหรอ
แกต้องเอาวันนี้
ตอบก่อนนี่เด็กฝึกงานหรือเพื่อนสาว
เด็กงานครับ
อ๋อ ขอแมนแมน
แมนจริงเหรอ
แมนแมนเนี่ยแมนแมนแหละบูมแล้ว
เลย
เนี่ยเขาว่ามีการทำความสะอาดฝุ่นเยอะ
จอเป็นรอยแล้วไหมพี่
เป็นปีแล้วนะ
ไม่ยอมติดฟิล์มอะค่ะหนูก็บอกว่าให้เอามาติดเอามาติดกว่าจะเอามาติดได้ร้านพี่นี่แบบคงจะมีอะไรดีสักอย่างต้องมีของแน่ๆทำให้ไปหยุดมาติดฟิล์มได้
พี่เขาเล่นของนั่น
<laughs>
นี่ไงเล่นของแล้ว ตะกรุด
ไม่ใช่ตะกรุดมันคือเอาไว้ที่ทำความสะอาด
อยากได้นี้ด้วยกัปตันอเมริกาถ้าติดอันนี้โทรศัพท์จะแข็งแรงตกไม่แตกนะไอเนี้ยไม่แตกแต่จอแตก
พี่ครับพี่ซองเท่าไหร่
ทเวล plus Whitening Plus Roll On ผสมสารสกัดจากดอกซากุระและวิตามินซี
เรียบร้อยครับ ร้านนี้พี่เขาน้ำใจงามแค่ขอบคุณครับก็ไปได้เลย
ฟรีฮะฟรีเออเดิน
พี่ไปแล้วนะล้อเลย
มองแรง
พี่แม่งเลยก็สองร้อยพอดีแล้วกันครับ
นี่เราย้ายจากโซนนี้เถอะเราไปหาของกินกันนี่มันคือโซนของใช้เราต้องไปโซนนู้น
ไปหาของกิน
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วอาหารแล้วนะคะมีของกินมากมายก็จะพาเพื่อนๆมาช้อปปิ้ง drink and eat <laughs>
ไป
เฮ้ยอยากกินร้านไหนบอกอยากกินร้านไหนบอกซื้อเอง นี่อยากกินกุ้งแช่น้ำปลานะแต่ว่าแต่ว่าแพ้กุ้ง
เหรอ
แพ้กุ้งดิบ ต้องทำให้มันสุกหรือไม่ก็ต้องอยู่วันศุกร์เพราะวันนี้วันอังคารใช่ไหมมันกินไม่ได้
สับปะรด
เด็กฝึกงานซื้ออะไรฮะ
ฮะ
น้ำมะพร้าว
ขอบใจมากซื้อมาให้
เฮ้ย
รู้จักแต่เด็กฝึกงาน
โอ้โหหิวน้ำนะเนี่ยเอามาก่อน
คืนคืนสงสาร น่าสงสารมากครับ
โอ้โหน่าสงสาร อยากเป็นผู้สาวอาย
โอ้ขอวัดได้ไหมฮะ
เท่าแขน
เท่าแขนหล่อรวยกุ้งเท่าแขน หล่อรวยกุ้งเท่าแขน
เดี๋ยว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 มาถ่ายกุ้งร้านลุงไม่ซื้อเหรอ
อันนี้สี่ตัวโลนึง
สี่ตัวโลหนึ่งอะ
สี่ตัวโลนึง
โลเท่าไหร่
พันสี่
พันสี่
มันตัวใหญ่ไปหนูกินไม่หมดหรอกลุง
ตัวแค่นี้กินอะไรมากลุงเอานี้โลหนึ่งฮะ
น้ำแข็ง
น้ำแข็ง
อย่าแกล้งลุงดิ
ร้อนเลย
ขอโทษนะคะ
ลง
เราเล่นลุงเราเล่น
ถ่ายคลิปเลย
ลุงจะขายแล้วอ่ะโอ้โห
ใช้ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยน่ากินเนี่ยมึงดู
นี่เจอแล้วไมโลอะไรอ่ะ
ไมโลคิว
ไมโลที่มันเป็นอันเนี้ยไมโลคิวอะที่เขาบอกว่าหายากๆกันร้านนี้มีด้วย
สองสามพันยี่สิบ
อันละเจ็ดบาทสามพันยี่สิบ
เออเนี่ยตอนอยู่มัธยมเนี่ยไข่แฮร์รี่พอตเตอร์เฮ้ยไม่ใช่ไข่
ไข่อะไรวะ
อันเนี้ยลูกอมรสดินไง
อ๋อที่เก๋กินนะ
จำได้ไหมจำได้ปะ
เออ
แล้วจะเออใช่
อย่าง
เอาคุยกันเพื่อนสาวคุยกัน
ลูกอมรสแย่
เออแย่
เขาเคยรีวิว
เอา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 
เอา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 เฮ้ยดีเฮ้ยเฮ้ย นี่ฮะเผ็ดคูณสองก็ที่เพิ่งถ่ายคลิปไปนะโคตรเผ็ดไปลองกันได้ ของควันควัน
มันก็หวานๆแต่มันแค่กลิ่นมันไม่ค่อย
อ๋อ
ไปลองดิ
เอา
เขาอยากกิน
ให้จะให้กินทุกคนเลยไหม
ให้ไปเลี้ยงนะคะ ไปไปเลี้ยงไปเลี้ยงไปเลี้ยง
นั่นไงไฮโดรเจน ไปถามว่าดีถังเท่าไหร่
พี่ยาไฮโดรเจนนี่ถังละเท่าไหร่
อู้ ถังมันทำด้วยอะไรอะคะเหล็กปะ
มึงถามเหมือนป้าเขาเป็นผู้ผลิตเลย
มาแล้วฮะ ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยกินเลยเคยกินยัง
ยัง
โอ้โหเดือดด้วยเย็นมาก
มันเย็นลองไหม
มันร้อน
โดนทีมหน้ามึง
เนี่ยค่ะอิตาดากิมัส
อะไร
ควันออกปากอะ ลองมากนะยังไม่เคยลองเอ้ยแม่นี้ไม่มีควันนะ
มีพอกัดแล้วมันไม่มีควัน
อ๋อ มึงจะถ่ายใกล้อะไรขนาดนั้นล่ะ
ขอนับขอนับโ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 บ
ให้ตากล้องเราลองกินมั้ง
เดี๋ยว
หันมาหันมาควันออกปากเลย
อ่ะ
ซูมไป
อ่ะ อ่ะ
โอ้ย ลิ้นแข็งลิ้นแข็งขอป้อนเด็กฝึกงานนะมันแย่งอะไรกันเนี่ยฮะอันถ้วยก็เล็กนิดเดียว
เอาชิ้นใหญ่ๆเฮ้ยรอเล่นรอเล่น
ชิ้นใหญ่ๆเหรอได้เลย ควันออกปากเลยบุ๊มอ๋อมันลมควันอะไรกันตรงนี้เนี่ย
บูมชอบ
ครับ
ข้างล่างมันเป็นอะไรนะ
อุ้ย
ไม่ออก
โอ้ยเย็นมือเลยโอ้แบบชาเลย
ถ้าแบบว่าไปเจอน้ำมันอย่าไปจับนะคะเพราะอันตรายมาก
ก็ แม่งมีไอเข้าคอ
พูดเย็น
อมไว้ไม่ได้พองในปากฮะ
มันจะพองเอง อืม
กลัวมันกระเด็นใส่ปาก
ไม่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 กระเด็น ใช่ปะใช่ปะเออ
เฮ้ยลองบ้างดิ
ติดลิ้นอะลิ้นพองได้นะเนี่ย
เนี่ยพองแล้วเนี่ย
ดูนะ
อืมหยีเหม็น
ควันมันดันออกมา
ผมลองไว้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยออกมาเหรอ
ไปเถอะ
ยังไม่หมด
นี่นะคะต๊อกบกกี้ ทำไมคนที่มาบอกเขาบอกว่าโอป้าขาย และนี่มี พี่นะป้า
พี่
พี่นะป่า
พี่พี่พี่ ข้างหลังข้างหลังอาจจะเป็นป้า
ไปว่าเขาเขาไม่ขาย
พี่ค่ะพี่
เอาพี่ไปร้านสามถ้วยดิพี่ยอมให้เรียกป้าเลยอะ
จริงปะคะ
ซื้อสามถ้วยยอมไม่เรียกป้าเหรอ ถ้าสิบถ้วยเรียกยายเลย
ถ้าห้าถ้วยนะ
ได้ไม่มีปัญหาเฮ้ยทำไมเป็นคนอย่างนี้เล่า
ยายเป็นไม่มีปัญหาพี่ยอมให้เดินเรียกทั้งตลาดเลยอะ
รอเล่นนะคะรอเล่น
เอาเรียกพี่ไปก่อนถ้วยเดียวพอ
พี่คะช่วยหนึ่งนะคะ
เอาละค่ะถ้าถ้วยต้องเรียกพี่นะคะ
ใช่ค่ะ
ครึ่งถ้วยเรียกน้องได้ไหมฮะ
เฮ้ย อย่าเลิก
มันจะโกงหน้าพี่เกินไปนะ
นี่คนเกาหลีทำเองขายเอง
อ๋อเหรอร้านนี้แหละร้านนี้แหละ ไม่ตอนแรกหนูแชร์ว่าหนูอยากกินโตโบกีแล้วมีคนมาคอมเมนต์เขาก็ทำ
ใช่ไหมที่หนูโพสหรือเปล่า
ใช่
เดี๋ยวพี่แถมให้
แถมด้วยพี่แถมแถมขอบคุณค่ะ
การที่แบบว่า
แถมเหรอพี่
โปรโมทแถมครับ
แถมอย่างนี้ฟรีเลยดีกว่า
อันนี้หนูทำชื่ออะไรเดี๋ยวพี่เข้าไปกด
เก๋ไก่สไลเดอร์ค่ะ channel
สไลเดอร์
ใช
ข่อบคุณครับ
ค่ะขอตั้งหน่อยเลี้ยงปลาเลี้ยง
ตังผมอีกแล้วทั้งงานเลย
โอ้โห
ตอนนี้เก๋เป็นตากล้องเลย
แล้ว ทำไมอ่ะให้เขาถ่ายแล้วก็มาแย่งเขากินอ่ะ
ทำไมต้องซ่อนปลาหมึกด้วยอ่ะ
ซ่อนอะไรไว้
โอ้ยเจ็บฟันเคี้ยวเลย
นี่ก็กินไม่พูดไม่จาเลยนะคะคุณ
ก็แล้วติดปาก
ทำหน้าที่ของคุณค่ะตากล้อง
เดี๋ยวจะบอกเฮียอีตัด
เป็นไงล่ะ อืม ได้
อร่อยกว่าสยามอีก
จะซูมทำไมล่ะหนู
สยามอ่ะ
ร้านนี้ไหม
นี่เจ้าของร้านนะ
ของร้าน
อ๋อคนนี้นี่เองที่ดังๆ
อ้าวพี่เล่นเกมเหรอเฮ้ยหนูก็เล่นเหมือนกัน
แพ้เลยเนี่ย
ตัวตัว
แพ้เลย
ชนะหนูกินฟรีนะ
ได้ได้ได้
จริงเหรอ
ตัวตัวนะตัวตัวนะ
ตัวตัวเลยชนะกินฟรี เอา
เฮ้ยแข่งเกม
พี่เอาทีมร้านพี่มาเดี๋ยวผมเอาทีมผม
ไม่ต้องขายแล้ว
ขอเพิ่มเพื่อนพี่
ไอ เอ แล้วก็ แซด เอ ชื่อเกรียนมากเลย
ตัวตัวกับเจ้าของร้านฮะมีที่ไหนเนี่ยมาชวนตัวตัวชนะกินฟรีเนี่ย
เปล่าอยากเล่นเกมเฉยๆ
จริงเหรอ
ใครเครียด
อยากกินฟรีก็บอก ว้าวหนาวแล้วพี่แรงอะไรฮะ
คอนแต่แต่ว่า
อุ้ยพี่แรงคอนเว้ย เก๋แรงแลซิลเวอร์
บ้า Diamond มาลงในเฟซอยู่ชนะติดต่อกัน สิบหก ครั้ง ข่มให้เขากลัวก่อน
เล่นลิงเก่งด้วย
โอ้ยพี่
พี่อย่ามาดูประวัติ
ข้อมูล พี่เขาเจาะข้อมูลก่อนแล้วตัวตัว ตัวตัวฮะ
หนูเชิญพี่นะคะ
เราจะมาแข่งกับเจ้าของร้านหนึ่งหนึ่ง
ร้านอะไรครับ
ร้านอะไรครับ
กรุงเทพครับ
กรุงเทพ
ทะเลถังครับ
ทะเลถังแล้วเจ้าของร้านบอกว่าถ้าเก๋ชนะหนึ่งหนึ่งได้กินทั้งหมด
ไม่มีทางแพ้แน่นอน
อ๋อ พวกเราเชียร์เก๋หน่อยเร็ว สู้ๆเว้ ต่างฝ่ายต่างสืบข้อมูลของกัน
เดี๋ยวให้น้องน้อง
สร้างเกมเหรอคะ
และกัน
น้องเก๋ไก่ชวนเลย
หนูเป็นคนสร้างใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดอีก
อะไรดีนะ
ไปแอบไปแอบแอบยืนยืนดูหน่อยแอบแอบยืนดูน้องจะเลือกตัวอะไร
โอ้พี่ hack map ด้วยนะ
ไม่
เฮ้ยเก๋เอาตัวอะไรอ่ะอ๋อโฟกัสตัวที่ทุกคนรู้กันนะตัวนี้ ผมไม่บอกพี่พี่
ดูดูในเลน
ไม่บอกไม่บอก
กดยังพี่กดยังพี่เขาเลือกอะไรอ่ะ
ไม่บอก อ้าว
โอ้ย
สวยแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไว้ดี
กินฟรีแน่
ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่เอา
เฮ้ยกินฟรีแล้วเฮ้ย
ไม่เอาลิงเราไม่ไม่ค่อยเล่นโซโล่ด้วย
ขอบอกว่าร้านนี้โหดมากอะทุกคนในร้านยศคอนกันหมด
มีแคนแคนกรุงเทพ
เออแคนกรุงเทพ
แต่แต่กรุงเทพครับ
โอ้โหใจร้ายจัง
คำเครียดกันเลยฮะทั้งสองฝั่ง เร็วสู้ๆอยากกินฟรี มีที่ไหนมาท้าเล่นเกมแล้วกินฟรี พี่ระวังคลิปนี้ลงไปนี่ทุกคนมาท้าพี่หมดเลยนะ
โอ้โหถ้าไม่รับนี่กลายเป็นฟอสอีกใช่ไหม
เอาแล้วเว้ยไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ โห
อุ้ยตันติแล้วเหรอ
เก๋โซ่ๆแล้ว
โหดโหดมาก ยังไงดีวะ
เอาแล้ว
ไม่เลือดเลือดเขาไม่ลดเลยอ่ะ
นี่ที่ปรึกษานะโอ้โห เอาเว้ยเอาเว้ยเก๋เก๋เก๋ตอนนี้ทุกคนฝากท้องไว้ที่เก๋นะ เก๋เฮ้ยเก๋ อยากกิน